ลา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 
วันนี้อากาศดีจังเลย อุ้ย เสียงอะไรอะเสียงอยู่ตรงไหนอะทำไมไพเราะจังเลย อยากได้เสียงแบบนี้จัง
เสียงของฉันเองแหละ เพราะไหม่ล่ะ
เสียงเพราะมากเลย ฉันชอบมาก
ทำไมเธอถึงมีขาล่ะ
ใช่ ฉันมีขาขาของฉันกระโดดแล้วก็เต้นแบบนี้ได้ด้วยนะ ดูสิ
ฉันอยากมีขาเหมือนเธอจังเลย
ถ้าเธออยากมีขาแบบฉันเรามาแลกเปลี่ยนกันไหม เอาเสียงของเธอมาให้ฉัน ฉันจะเสกให้เธอมีขา
ได้เลยจะได้ไปหาเจ้าชายหล่อๆรอแป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เอาไป
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันได้เสียงนั้นไพเราะมาแล้ว โอมเพียง ฉันจะเสกให้เธอมีขา โอมมาเลยกระเกยมาเลยกระเกยมาเลยกระเกยเพียง
ว้าวฉันมีขาแล้วเต้นได้ด้วย เย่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 ฉันไปหาเจ้าชายหล่อๆก่อนนะ
ฮ่าฮ่าฮ่านางเงือกนี่หลอกง่ายจังเลยนะ ฉันได้เสียงมาแบบง่ายๆเลย
โอ้เธอน่ะช่างเซ็กซี่ เธอน่ารักคิ้ว